สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ allmagicaloflove นะคะ กับอ้วนวันนี้เราจะมาในหัวข้อ กับคนนี้ปลอดภัยที่จะรักไหมนะคะ ดูไป guideline นะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่แน่ใจ บางคนก็เพิ่งรู้จักกันนะคะดูไป guideline นะคะ ค่อยๆดูไปเนาะ อย่าไปเครียดมากนะคะ เพราะมันเป็นไพ่สุ่มนะคะ มี3กองให้เลือกนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกมา1กอง ไม่เก็บไปคิดมาก ไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มเนาะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมนะคะ รับไปแต่สิ่งดีๆนะคะ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะ บางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยนะคะ ลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ กองที่1นะคะ กับหัวข้อกับคนนี้ปลอดภัยที่จะรักไหมนะ มาดูพลังงานคุณก่อนเนาะ วันนี้3ใบ มาลุ้นกันนะ ตื่นเต้นดีเนาะ <laughs> ตื่นเต้นทุกวันแหละ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ The Devil นะคะ พลังงานของคุณนะคะ ช่วงนี้หงุดหงิดเนาะ อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ มีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็คนเกิดราศีมังกรนะคะ คนเกิดวันที่ 15 วันที่ 6 ได้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะ <laughs> ก็มีความเจ้าชู้ในตัวนะ เขาเรียกว่าเจ้าชู้เนียนเนียนนะคะ เจ้าชู้ดูดีมีเสน่ห์นะ เจ้าชู้เนียนไปได้เรื่อยๆเลยทีเดียว สมัยก่อนนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ไม่ดูดีนี่ชนิดที่ไม่ออกจากบ้านเลยทีเดียวนะคะ แต่งตัวดีนะคะ รู้จักแต่งตัวให้เข้ากับบุคลิกของตัวเองนะคะ เป็นคนดูดีขึ้นไปแหละถึงขั้นหน้าตาดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรวางแผนเนาะ น่าจะเดินทางบ่อยด้วยเพราะอัศวินขึ้นมา2ใบเลยนะคะ มีไปโน่นไปนั่นมานี่ หรืออาจจะลักษณะแบบเที่ยวบ่อยก็ได้ เที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรก็ได้นะ ประมาณนั้นนะคะ เป็นคนทำอะไรวางแผนเนาะ 5 ปี 10 ปี 20 ปีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ คุณไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินสักเท่าไหร่หรอกนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบเรื่องเงินนี่ไม่ได้แบบปล่อยไปตามสายลมและแสงแดด คุณวางแผนมาตั้งนานแล้วนะคะ ในอนาคตอันใกล้ระวังนะคะ จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในวังวนของรักสามเศร้านะคะ จะมีทางสองทางให้เลือกนะคะ มันจะทำให้คุณหงุดหงิดนะ ต้องระวังนิดนึงอ่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบ เป็นคนดูดีนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีทั้งแบบคนที่โสดและคนไม่โสดเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตนะคะ ดูดีๆนะคะ แต่มันมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ไม่โสดนะ หรือลักษณะแบบโสดไม่สนิทนะ เข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตนะ มันจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดนะคะ รู้สึกกังวล รู้สึกไม่สบายใจเนาะ จากชีวิตที่มันดีอยู่แล้วไงคะ มันจะทำให้ตัวเองทุกข์นะเนี่ยนะ <laughs> ต้องระวังนิดนึงนะคะ มาดูกันกับคนนี้ปลอดภัยที่จะรักไหม คนคนนี้เขาเป็นใคร เชเรตนะคะ ควีนถือเหรียญ10ดาบ เด็ก ถือดาบนะคะ แล้วก็7ดาบ พลังงานเหรอคะของคนคนนี้เนาะ คนคนที่เดินทางบ่อยเลยเนี่ยไปโน่นไปนั่นมานี่บ่อยนะคะเล่ห์เหลี่ยมจัด <laughs> ฉลาดหลักแหลมนะเอาตัวรอดเก่งเก่งนะคะเป็นคนที่อะไร เป็นคนที่ ไม่ค่อยกลัวใครด้วยนะคนคนนี้นะคะสุขภาพร่างกายของเขามันก็แข็งแรงอยู่หรอกแต่เวลาถ้าได้ป่วยแล้วก็คือแบบหนักเลยทีเดียวนะคะ ถึงไม่ค่อยเป็นอะไรกับเขาแต่เวลาถ้าเป็นแล้วก็คือหนักเลยทีเดียวเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้นะเขามี อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเนาะเครียดเครียดนะตายไปได้นี่ตายไปแล้วหรืออะไรสักอย่างมันเครียดมันอึดอัดไปหมดมันกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับวิตกกังวลนะช่วงเนี้ยเนาะเครียดจังเลยนะคนคนนี้นะคะมีเงินนะมีเงินเนาะมีเงินมีความมั่นคงทางการเงินอยู่ถึงแม้บางอย่างก็อาจจะมีหนี้อยู่นะคะ แต่ก็เป็นน่าจะเป็นหนี้ที่เกิดจากสินทรัพย์แหละเพราะว่าไพ่เงินของเขามันดีอยู่นะคะ เป็นคนที่อะไรเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆคนคนนี้นะคะไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบระวังเขาจะเป็นคนที่แบบชอบเอาชนะนะเป็นคนที่ชอบเอาชนะนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะมีอะไรที่มันไม่เปิดเผยกับคุณนะ The Devil ก็ขึ้นคุณระวังนะว่าเขาจะยังไม่โสดนะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ เหมือนชีวิตของเขาตอนนี้มันก็ไปอยู่ในวังวนของรักสามเศร้าอ่ะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในวังวนของรักสามเศร้าด้วยก็ได้นะ เครียดไปหมดเลยและอีกอย่างคนคนนี้นะ เป็นหนังหน้าไฟให้ใครไม่ได้นะคะไปกู้หนี้ยืมสินหรือว่าไปกู้ร่วมกับใครก็ไม่ได้ไปค้ำประกันก็ไม่ได้นะบาดเจ็บสาหัสเนาะโดนเขาชักดาบตัวเองต้องมานั่งรับผิดชอบเองนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะปัญหาเกิดจากคนอื่นบ่อยบ่อยมากเลยหลายครั้งมากเลยปัญหาไม่ได้เกิดจากตัวเองเลยต้องมาแบกรับภาระของคนอื่น ปัญหาที่ตัวเองไม่ได้ก่อด้วยนะคะ มาดูกัน เนาะว่า กับคนนี้ปลอดภัยที่จะรักไหม โอ้ เก้าไม้ โอ้ มันกระเด็นมาหลายใบไม่เอาเนาะเอาใหม่ มันมาเป็นปึกเลย ใบที่สอง The Moon อัศวินถือเหรียญ1ดาบ 10 เหรียญ เราจะบอกไว้เลยนะว่าคนคนนี้ไม่โสด มันไม่ปลอดภัยค่ะที่จะรักเพราะอะไรเพราะเขาไม่โสด ด้วย นะ เขาไม่โสดด้วย ต่อให้คบไปนะคะความสัมพันธ์ก็จะเป็นแค่คนในความลับเนาะไปไม่ถึงไหนนะคะ ลักษณะประมาณนี้ นะคะ ไพ่บอกนะว่า กับคนนี้ถ้าคบไปก็จะมีแต่ความหงุดหงิดความกังวลใจนะไม่มีความชัดเจนอะไรสักอย่างเลยนะคะเขาสรุปแล้วคือเขาไม่คิดจะจริงจังกับคุณ เนาะ เขาไม่คิดจะจริงจังกับคุณนะคะก็ถ้าอยู่ก็คือเป็นคนในความลับอ่ะก็คือจะอยู่แบบเนี้ยไปตลอด นะคะไม่มีทางที่แบบจะได้ขึ้นมาเป็นแบบ ความรักที่เปิดเผยความรักที่บอกใครๆได้อะไรอย่างเงี้ยเปิดเป็นครอบครัวที่เปิดเผยไม่ได้จะได้เป็นแค่ครอบครัวที่อยู่ในความลับอ่ะ ก็คือจะแบบ รู้กันอยู่แค่สองคนอะไรประมาณนั้นแหละแต่ความรักที่รู้กันอยู่แค่สองคนมันจะไหวเหรอคะมันอึดอัดนะคะกับคนคนนี้นะคะก็มีคนเขามีตัวหลักอยู่แล้วอ่ะเราบอกแบบนี้นะบางคนอาจจะมีครอบครัวเลยด้วยซ้ำไปนะคะ ที่แน่ๆเนี่ยไม่ปลอดภัยเลยค่ะถ้าหากว่าคุณน่ะอยากจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองอยากจะมีความรักที่ดีความรักที่เปิดเผยความรักที่บอกใครๆได้ คนที่คุณมาถามถึงนี้เขาตอบโจทย์นี้ของคุณไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีใครอยู่แล้วด้วยเนาะลองไปดูก่อนนะคะขอโทษจริงๆถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณออกไปได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มเนาะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่ได้โสดสนิทแน่นอนค่ะ 100% แล้วความสัมพันธ์ที่เขาจะให้คุณได้นะมันเป็นแค่คนในความลับมันเป็นแค่ที่สอง นะคะมันได้แค่นั้นมันไม่ปลอดภัยเลยแล้วก็ระวังนะบางคนนะคะระวังจะถูกหลอกด้วยกับคนเนี้ย นะด้วยผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องงานเรื่องเงินก็เรื่องโอกาสในชีวิตของเขาด้วยก็ได้นะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นมาแบบเขาไม่ได้จริงจังหรือจริงใจกับคุณนะมันจะมีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหานะคะมีแต่ความทุกข์นะมีแต่ความหงุดหงิดความกังวลความไม่สบายใจนะสรุปแล้วคือเขาไม่ได้จะมาเป็นความสุขในชีวิตของคุณนะมันจะทำให้คุณทุกข์มากยิ่งขึ้นเนาะ ก็อยู่ที่คุณเลือกนะคะเพราะพลังงานของคุณก็เหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วอะเหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่น่าโสดหรอกอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็รู้แน่นอนอยู่แล้วว่าไม่โสด อะไรอย่างเงี้ยนะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่2นะคะกับหัวข้อกับคนนี้ปลอดภัยที่จะรักไหม นะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อน3ใบ ใบแรก Hierophant ใบที่2 9ดาบใบที่3 1เหรียญนะคะโอ้ทำไมกลัวจังเลยกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ว่ามันจะถูกหรือจะผิดก็คิดซะว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆละกันเนาะ พลังงานของคุณมี คนเกิด ราศีพฤษภนะคะแล้วก็คนเกิดธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะคนเกิดธาตุดิน พฤษภกันมังกร นะคะลัคนาราศีไม่ตรงพลังงานตรงก็ดูได้เนาะเพราะว่าเราเปิดแค่3ใบเองเราเปิดนิดเดียวนะคะ คนเกิดวันที่5วันที่9ได้นะพลังงานของคุณนะคะคุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะเป็นคนที่มีคนมาขอคำปรึกษาคุณเยอะนะไปไหนมาไหนมีแต่คนนับหน้าถือตาคำพูดของคุณนี่คนทั่วไปที่เขาฟังหรือเขาได้ยินนี่เขาเชื่อได้สนิทใจเลยนะไม่มีคลางแคลงใจเลยทีเดียวนะคะ ต่อให้คุณไม่มีเงินสักบาทเนี่ย ต่อให้คุณแบบ คือคุณลำบากอะเรื่องเงินอะไม่มีใครเชื่อนะว่าคุณไม่มีเงินอะ <laughs> ดูแล้วเป็นคนดูน่าเชื่อถือมากๆเลยดูมีเงินมีทองดูอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นดูภูมิฐานนั่นแหละนะคะเป็นคนที่รู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะแสดงว่าที่คุณเครียดเนี่ยมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันขัดแย้งกับอุดมการณ์ของคุณแน่เลยปัจจุบันนะไปเจอกับอะไรที่เป็น toxic กับชีวิตหรือเปล่า เนาะเพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนรู้ผิดชอบชั่วดีเป็นคนมีศีลมีธรรมนะคะรู้อะไรผิดรู้อะไรถูกอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละที่ทำให้คุณเครียดขนาดนี้แสดงว่าเป็นอะไรที่มันเป็นทางที่ไม่ถูกต้องนะแต่ก็แบบเหมือนแบบคนเราเนาะมันก็จะต้องมีกิเลสบ้างเนาะแต่ก็จะพยายามหักห้ามใจตัวเองอยู่นะตัวคุณเองนะประมาณนั้นนะคะหรืออาจจะไปเจอกับสถานการณ์อะไรที่คุณไม่แน่ใจมากกว่าเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะรู้สึกกังวลรู้สึกเครียดนะรู้สึกกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะมันเป็นความไม่แน่ใจกับสถานการณ์หรือกับใครบางคนหรือเปล่านะทำให้คุณกลัวนะคะแต่ไพ่บอกไม่ต้องกลัวนะคะ เริ่มต้นใหม่ได้เลยชีวิตของคุณเดี๋ยวมันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ จะมีโชคเรื่องเงินแต่ว่า จะไม่ได้จากถูกหวยรวยเบอร์ เพราะว่ามันมากับไพ่พระนะ อาจจะเหมือนบางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบได้เงินจากการขายสินทรัพย์นะขายที่ดินนะขายรถหรือขายอะไรอ่ะก็ได้นะคะเดี๋ยวจะได้รับข่าวดีถ้าเป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ที่มันไม่ใช่การเสี่ยงโชคหรืออะไรประมาณนี้หรือว่าบางคนขายหุ้นนะที่มันรอมานานมากแล้วไม่คิดว่ามันจะได้ไม่คิดว่ามันจะแบบคิดว่ามันสูญไปแล้วหรือมันขาดทุนย่อยยับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะได้เงินตรงนั้นคืนมาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตด้วยนะมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะคะ เนาะไพ่บอกนะคะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีอะ รู้สึกอึดอัดเนาะคุณอะเวลาจะเริ่มต้นหรือว่าจะอะไรใหม่ๆเนี่ยรู้สึกอึดอัดมากๆเลยรู้สึกเครียดกังวลไปหมดนะคะอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะต้องคิดอะไรมากหรอกค่ะ <laughs> ชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้าเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะ มาดูกันกับคนนี้ปลอดภัยที่จะรักไหมคนคนนี้เขาเป็นใคร เก้าดาบพอกันนะ <laughs> คนนี้เก้าดาบเขาก็มีเก้าดาบมันก็เครียดคือกันนะเนี่ยThe Devil High Priestess อัศวินถือ เหรียญ แล้วก็หกถ้วย อายุแตกต่างนะกับคุณเนี่ย มีความแตกต่างอายุภาษาวัฒนธรรมนะคะ คนคนนี้นะคะ คนคนนี้ตอนนี้เหรอคะ เขาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวังวนรักสามเศร้าบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ไม่โสดนะคะต้องมีใครซ่อนอยู่เนาะถ้าไม่ไปซ้อนเขาก็คือมีรักซ้อนของตัวเองนั่นแหละเนาะ มีมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์ของเขาหรือไม่งั้นก็ไปซ้อนเขาสักอย่างหนึ่งนี่แหละเพราะว่า The Devil High Priestess มากับเก้าดาบนะสามใบเนี้ยนะประมาณนั้นเนาะมัน ลักษณะอย่างเงี้ยมีแน่นอนนะ คนคนนี้นะคะเป็นคนทำอะไรวางแผนเนาะชีวิตอยู่สุขสบายดีค่ะถ้าเป็นผู้ชายก็ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะต้องบอกไว้ก่อนเนาะถ้าเป็นผู้หญิงก็ตามนั้นแหละสลับเลย <laughs> เนาะประมาณนั้นนะคะ ชีวิตก็เรื่องเงินเรื่องอะไรเขาไม่ได้มีปัญหานะชีวิตสุขสบายดีอยากกินอะไรก็ได้กินอยากใช้อะไรก็ได้ใช้เพราะว่าเขา มีผู้อุปถัมภ์นะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงมีคนช่วยอยู่นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ มีอายุแตกต่างจากคุณนั่นแหละไม่มากกว่าเยอะๆก็คือน้อยกว่าเยอะๆเนาะ 6-7 ปีขึ้นไปหรืออาจจะต่างทางด้านภาษาวัฒนธรรมก็ได้นะคะช่วงนี้ก็เครียดก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเครียดหงุดหงิดเป็นหมดอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงนะหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนก็ง่ายนะประมาณนี้นะคะเหวี่ยงง่ายนะช่วงนี้เหวี่ยงง่ายนะวีนก็ง่ายนะ ประมาณนั้นเนาะ คนคนนี้นะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากทีเดียวนะเขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาความลับเยอะเลยนะคนคนนี้บอกไว้ก่อนเนาะ ความลับเขาค่อนข้างจะเยอะนะคะถามว่ามีเงินไหมมีอยู่ค่ะแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรถึงขนาดก็เป็นแบบร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีหรืออะไรนะแต่ก็มีแหละ มีเก็บอะ มีเก็บมีไปลงทุนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะก็ชีวิตก็กินดีอยู่ดีอยู่อะประมาณนั้นเนาะมาดูกันกับคนนี้ปลอดภัยที่จะรักไหม กับคนคนนี้ Judgment คิงถือ ถ้วย สองไม้ อัศวินถือถ้วย เด็กถือดาบถามว่าปลอดภัยที่จะรักไหม ถ้าคุณคบเขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอ่ะมันก็ได้นะ กองเนี้ยนะคะ ไพ่บอกนะไม่ต้องรีบนะคนคนนี้ คบเป็นเพื่อนไปก่อนเถอะ แต่พลังงานของเขาเขาไม่ได้มาทำร้ายคุณนะ เขาไม่ได้จะมาเอาเปรียบคุณ เนาะเขาชอบคุณนะมาเป็นรักแรกพบแต่มาเจอกันตอนที่เขาแบบ ไม่ได้โสดสนิทอะนึกออกไหมเจอกันตอนที่เขามีใครอยู่แล้วนะสักอย่างหนึ่งนะ มีเจ้าของอยู่แล้วประมาณนั้นแหละมาเจอตอนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันคงจะแบบคลุมคลุมเครือๆมันเหมือนไปไม่ถึงไหนมากกว่านะคะประมาณนั้นเนาะก็คือคุยกันได้นะคุยกันได้ปรึกษากันได้นะคะคุยกันได้ทุกเรื่องแหละก็อาจจะมีแบบปรึกษาเรื่องงานเรื่องอะไรเรื่องส่วนตัวคุยได้นะแต่ว่าก็อย่างว่าแหละไพ่บอกนะคะคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันคุณกับเขามีชะตาร่วมกันนะมีเวรมีกรรมร่วมกันเนาะมันเป็นไพ่เวรกรรมขอโทษจริงๆนะมันเป็นไพ่เวรกรรมนะคะมีเวรมีกรรมร่วมกันมาเจอกันปุ๊บถูกใจปั๊บนะชนิดที่แบบ เจอปุ๊บรักปั๊บเหมือนรักแรกพบนะรู้สึกแปลกๆรู้สึกผูกพันแบบแปลกๆรู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อนรู้สึกเหมือนเรารู้จักกันมาเนิ่นนานทั้งที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกแล้วก็ตัดกันไม่ขาดด้วยนะตัดกัน10รอบ20รอบก็ตัดไม่ขาดต่อให้คุณกับเขาอะเลิกรากันไปหรือว่าลักษณะแบบห่างกันไปแค่ไหนนะโชคชะตานะเวรกรรมที่คุณเคยทำกับเขามามันก็จะวนให้คุณกับเขามาเจอกันอยู่ดีนะคะมันจะไม่ได้หายจากกันไปตลอดชีวิตนึกออกไหมคะมันจะวนมาเจอกันใหม่ นะคะ แต่ถามว่าทุกวันนี้มันเป็นยังไงเขาก็ยังส่องคุณอยู่เลยนะเขาก็ยังให้ความสนใจอยู่เนาะ ถึงเขาส่องไม่ได้เขาก็ให้เพื่อนเขาส่องให้นะเนี่ยกองเนี้ยนะคะมันเป็นความรู้สึกดีอ่ะคุณมันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันเป็นความรักอ่ะมันเป็นความรักที่แบบเจอปุ๊บถูกใจปั๊บนะคุณนะแต่มันเป็นความรักที่แบบเจอกันช้าไปแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าถามว่าความรักของคุณเนี่ยถ้าคุณน่ะ เปลี่ยนเป็นสถานะแบบกัลยาณมิตรที่ดี เขาก็พร้อมที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณนะ เนาะเพราะว่า เขาก็รู้สึกดีกับคุณกองนี้มันจะไม่ได้มาแบบลักษณะแบบหลอกลวงหรือว่ามาเอาเปรียบนะคะแต่มันจะเป็นแบบเหมือนมันเจอกันช้าไปแค่นั้นเองนะคะคุณเป็นเพื่อนกันได้นะคะอนาคตเนาะ อนาคตนะคะมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้นะเพราะว่า โชคชะตานะเขาจะมีเขากำหนดไว้แล้วนะของเขาอะ อะไรที่มันถึงเวลามันก็ถึงเวลาอะไรที่มันยังไม่ถึงเวลาก็ต้องรอนะคะประมาณนั้นแต่คุณมีชะตาร่วมกับเขามีโชคชะตาร่วมกับเขาอยู่นะคะก็ไพ่บอกคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันกับคนคนนี้แต่อย่ารีบแค่นั้นเองนะคะปรึกษากันได้คุยกันได้เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะไพ่แนะนำแบบนี้เนาะเพราะว่าเขามีเจ้าของไปแล้วนะคะ รอไปก่อนนะคะ ก็ไม่เป็นไรนี่มีมิตรดีกว่ามีศัตรูนะคะอย่างน้อยเนี่ยพลังงานของเขาเขาก็ไม่ได้มาหลอกลวงคุณนะคะเขาก็ชอบคุณเขาก็รักคุณนะ แต่มันเป็นความรักที่มันยังเป็นไปไม่ได้มันเปิดเผยไม่ได้นะคะแค่นั้นเองเนาะรอเวลาก่อนเลยค่ะมันพอจะมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่คนคนนี้นะคะก็อยู่ที่คุณนะคะว่าจะตัดสินใจยังไงเนาะแต่พลังงานก็ยังไม่มีปล่อยมือหรืออะไรนะก็ยังไปต่อได้อยู่นะคะแต่แค่แบบเขาให้แบบ ให้ความสัมพันธ์มันไปถึงแค่คำว่ากัลยาณมิตรก่อนนะคะไม่อย่างนั้นนะดวงของคุณน่ะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอ่ะ มันก็จะหายไปถูกไหมคะ ถ้าเราทำชั่วนะสิ่งดีๆนะที่คุ้มครองเราเขาก็จะอยู่กับเราไม่ได้นะคะ เนาะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่3นะคะกับหัวข้อกับคนนี้ปลอดภัยที่จะรักไหมนะคะมาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้นะคะ3ใบเนาะ กองสุดท้ายแล้ว คิงถือถ้วยนะคะ4ถ้วย แล้วก็6เหรียญนะคะพลังงานของคุณมีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะคนเกิดวันที่4วันที่6ได้นะคะลัคนาราศีมันตรงพลังงานตรงก็ดูได้นะคะช่วงนี้เป็นอะไรอย่าลังเลลังเลตัดสินใจเรื่องของตัวเองไม่ได้เลยนะคะเรื่องคนอื่นนี่แก้ได้หมดเลยแต่เรื่องของตัวเองทำไมแก้ไม่ได้เลยตอนนี้นะตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยลังเลมากเลยนะ ในอนาคตอันใกล้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะ ก็ยังลังเลอยู่เหมือนเดิมนะคะตัวของคุณนะคะเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือนะคะเป็นคนใจดีมากๆเลยนะคะเป็นคนที่สเปคสูงมากสูงปรี๊ดเลยทีเดียวนะคะสูงมากๆเลยนะเป็นคนที่มีเป้าหมายนะในชีวิตค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะเขาเรียกว่ามาตรฐานค่อนข้างสูงนะคะ เพราะอะไรเพราะคุณมั่นใจไงว่าตัวคุณมีดีนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็มีสิทธิ์นะที่จะอยากได้สิ่งดีๆนะเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ มันก็ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะคุณก็มองนะว่าถ้าคุณเป็นคนดีคุณก็สมควรที่จะได้รับคนที่ศีลเสมอกับคุณประมาณนั้นนะคะคุณเป็นคนที่มีคนมาขอคำปรึกษาเยอะแหละคุณนะเพราะเป็นคนใจดีเนาะ เห็นไหม <laughs> เป็นคนใจดีเห็นไหมปลาเข้ามาเลยประมาณนั้นนะคะเป็นคนที่อะไรรู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะเป็นคนใจบุญนะคะชอบทำบุญชอบทำทานนะคะใจดีมากๆเนาะ ช่างเลือกช่างตินะคะ เป็นคนช่างเลือกช่างติไม่ใช่อะไรก็ได้นะในชีวิตเนาะแต่ว่าตัวของคุณเองเนี่ยนะ เป็นคนที่ เรื่องความรักไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะมีความรักครั้งใดเป็นต้องบาดเจ็บสาหัสทุกครั้งไปเนาะช่วงนี้ก็อารมณ์ไม่ค่อยดีอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงนะอารมณ์แปรปรวนง่ายไปสักหน่อยนึงนะอารมณ์ไม่คงที่นะคะ อารมณ์ไม่ดีนั่นแหละประมาณนั้นนะคะก็มันมีเรื่องให้ต้องคิดมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจแล้วมันตัดสินใจไม่ได้ไงมันก็เลยต้องเครียดไปสักหน่อยนึงนะหรืออาจจะอยู่ในสภาวะความไม่มั่นใจความไม่แน่ใจอะไรสักอย่างนึงนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เรื่องเงินไม่ได้มีปัญหานะคะอยากกินอะไรก็ได้กินอยากใช้อะไรก็ได้ใช้ก็ยังมีอะไรให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ เนาะก็เงินไม่ขาดมืออะนะเรื่องเงินไม่มีปัญหาน่าจะเรื่องส่วนตัวของคุณแหละอะไรสักอย่างนะ คุณลังเลคุณตัดสินใจไม่ได้อะตอนเนี้ยนะไม่รู้จะไปทางไหนเลยทีเดียวเนาะ ไปซ้ายไปขวาดีล่ะไม่รู้ <laughs> นะประมาณนั้นเนาะมาดูกันนะคะว่ากับคนนี้ปลอดภัยที่จะรักไหมเนาะคนคนนี้เขาเป็นใคร The Star 3 ดาบนะคะ7 ดาบ โอ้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  ไม่เอาเนาะ มันหลายใบไม่รู้จะเลือกใบไหนดีมันเยอะเกินไป <laughs> เอางี้เลย8 ไม้ อัศวินถือเหรียญ พลังงานของคนคนนี้คนคนนี้เป็นใครคนคนนี้เป็นคนหน้าตาดีมากๆเลย เป็นคนหน้าตาดีเป็นคนขยันนะคะเป็นคนขยันเนาะเป็นคนแบบพูดเป็นนะคะเป็นคนที่ทำอะไรวางแผน5 ปี10 ปี20 ปีประมาณนั้นนะคะแต่เป็นคนแบบคิดเยอะคิดมากเป็นคนวิตกกังวลง่ายเหมือนกันนะคะก่อนหน้านี้คนคนนี้ไม่โสดนะเนี่ย <laughs> มีใครอยู่แล้วนะคะอาจจะมีตัวหลักหรืออาจจะมีครอบครัวก็ได้นะคะแต่ที่แน่ๆก่อนหน้านี้ไม่โสดนะคะ ปิดบังซ่อนเร้นไว้นะคะแต่ตอนนี้น่าจะโสดแล้วแหละนะหรือกำลังจะเคลียร์ตัวเองนะมันมีพลังงานของการตัดจบนะคะมีพลังงานของการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเห็นไหม เหมือนแบบไปแล้วอะอะไรสักอย่างหนึ่งอะเหมือนไม่อยู่แล้วอะจากความสัมพันธ์เดิมๆอะนะคะเห็นไหม หอบหนีแล้ว <laughs> จะหนีใครอะหนีตัวหลักเหรอ <laughs> หรืออะไรไม่รู้นะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่เป็นคนในฝันของใครหลายๆคนนะแสดงว่าเขาเป็นคนถ้าไม่ดูภูมิฐานก็คือต้องหน้าตาดีเลยทีเดียวนะคะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเนาะเขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาเองนะคะคนคนนี้ถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นผู้ชายกลัวเมียนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็สลับได้เลยอะไรประมาณนั้นนะคะพลังงานของเขาเนาะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเก่งเลยนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้ชายกลัวเมียแต่เขาก็เก่งแหละแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบผู้ชายที่กลัวเมียก็แสดงว่าจะต้องเป็นคนที่แบบ ถ้ารักใครก็คงรักมากๆอะถ้าไม่รักมากก็คงจะไม่กลัวเนาะกลัวที่จะเสียเขาไปอะไรประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> เราคิดไปเองหรือยังไงไม่น่าคิดไปเองหรอกเนาะ นะคะ แต่ที่แน่ๆคนคนนี้ไม่ได้จนหรอกค่ะก็มีเงินมีทองค่ะเพราะเขาเป็นคนขยันนะคะเขาเป็นคนขยัน เดินทางบ่อยด้วยนะน่าจะไปโน่นไปนั่นมานี่บ่อยๆอยู่นะอาจจะเป็นเรื่องงานหรืออาจจะตัวเขาเองอ่ะชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรบ่อยก็ได้นะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ย ก่อนหน้านั้นอ่ะไม่รู้ยังไงแต่ตอนนี้นะคะ เหมือนเขาเริ่มปรับตัวเนาะเหมือนเขาเริ่มปรับตัวเหมือนเขาเริ่มมีเงินมีทองมากยิ่งขึ้นแล้วนะเมื่อก่อนก็น่าจะแบบมีอยู่แหละแต่มันก็มีหนี้เนาะมันเหมือนใช้เงินไม่ระวังหรือเปล่าก่อนหน้านี้ประมาณนั้นแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะรู้จักวางแผนแล้วนะคะ มาดูกัน ว่า กับคนนี้ปลอดภัยที่จะรักไหม High Priestess 7 เหรียญ 2 ไม้ The Magician Queen ถือถ้วย คนคนนี้ปลอดภัยที่จะรักไหมเราบอกแล้วว่านะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่โสดอะชัวร์เลย 100% เลยอะต้องเป็นผู้ชายที่มีตัวหลักอยู่แล้วหรือผู้หญิงที่มีตัวหลักอยู่แล้วนะหรือมีคนคุยคนคบอยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่โสดนะเนี่ยไพ่บอกอย่าใจร้อนนะกับคนนี้นะเพราะว่ามันเริ่มต้นจากคำที่ว่าเขาไม่โสดก่อนเนาะเขากำลังตัดสินใจอยู่นะแต่สุดท้ายเขาก็เลือกคุณนะคะคุณจะได้เป็นตัวจริงนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะจะได้เป็นตัวจริงจะได้เป็นตัวหลักจะได้เป็นแบบ ความรักที่เปิดเผยความรักที่มันบอกใครๆได้อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่ามันมีไพ่มหัศจรรย์อยู่เนาะรอเห็นไหมไพ่ให้รอนะคะยืนเห็นไหมรออย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะอยู่เฉยๆอยู่ในที่ของคุณนะให้เขาไปจัดการเพราะว่าพลังของเขาพลังงานของเขามันมีการแบบเคลียร์ตัวเองมันมีการที่แบบเหมือนจะจบกับอีกความสัมพันธ์นึงเหมือนหนีไปอีก ลักษณะแบบหนีไปเลยอ่ะนะพอผ้าหอบผ่อนหนีเขาไปเลยหรือเปล่าเนี่ยคนคนนี้นะคนที่คุณมาถามถึง <laughs> จริงๆนะ มันเหมือนกับเขากำลังแบบไปเคลียร์ตัวเองอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคนคนนี้มันปลอดภัยที่จะรักนะคะแต่ว่าคุณต้องรอนะไม่อย่างนั้นนะคะมันจะตกไปเป็นที่สองรองเขาหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันพาตัวเองเข้าไปอยู่ในวังวนของรักสามเศร้าแต่สุดท้ายคุณก็จะได้เป็นตัวจริงตัวหลักนั่นแหละแต่ว่ามันเหมือนก็จะไปสร้างกรรมกับเขาไงเพราะฉะนั้นให้เขาไปจัดการตัวเขาเองคุณก็อยู่ของคุณนะคะก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนคุยกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกันไปนะคะก็ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะก็เหมือนกับลักษณะแบบถ้าไม่โสดเราก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย ไปก่อนประมาณนั้นเนาะก็ไม่ต้องไปพูดอะไรมากมายนะคะไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเดี๋ยวเขาไปจัดการตัวเขาเองนะคะกองนี้เขาวางแผนไว้แล้วค่ะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตาม step ตามขั้นตอน คนคนนี้จะไม่ลัดขั้นตอน เพราะว่าเขาได้วางแผนทุกๆอย่างไว้แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะกับความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะคะ ขอแค่คุณรอแค่นั้นเองนะคะ มันมีแสงสว่างปลายอุโมงค์นะ กองนี้มันปลอดภัยที่จะรัก แต่ว่าคุณจะต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ จะต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ แล้วพอเขาเคลียร์ตัวเองได้นะคะ มันจะถึงมีความชัดเจนในความสัมพันธ์อีกทีหนึ่ง เห็นคุณลังเลลังเล คุณคงลังเลแหละว่าแบบ จะไปต่อหรือเปล่าหรือเปล่า หรือว่าลักษณะแบบ เขาจะเคลียร์ตัวเองเหรอเขาจะโสดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหลอกให้อยากแล้วก็จากไปเหมือนแบบอะไรหรือเปล่านะคะ คนคนนี้กำลังไปเคลียร์ตัวเองนะคะ เห็นไหมหอบผ้าหอบผ่อนหอบของหนีไปแล้ว <laughs> จะหนีแล้ว <laughs> นะใจเย็นๆนะคะ กองนี้ปลอดภัยที่จะรักค่ะ อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปได้ในความสัมพันธ์ ขอแค่คุณอย่ารีบนะคะ ขอแค่คุณรออยู่ในที่ของคุณนะอยู่ในสถานะกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งที่จะไปแบบ สานสัมพันธ์เชิงชู้สาว เพราะว่าคุณจะสร้างกรรมนะคะ เพราะคุณจะสร้างกรรมที่มาตัดรอนวาสนาตัวเองที่มีอยู่ให้มันสั้นลงนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าอะไรก็ตามนะที่ มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรานะคะ คุณกับเขามีบุพเพร่วมกันอยู่ค่ะ คู่กันแล้วมันก็จะไม่แคล้วกันนะไพ่บอกแบบนั้นนะคะ ขอแค่รออย่างเดียวเนาะ กองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ